ทดแทนฮอร์โมนในวัยทองตัวไหนดีที่สุด อย่างแรกนะคะก็คือฮอร์โมนสังเคราะห์ค่ะ ซึ่งมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ เช่นใช้ทางผิวหนัง เจล แผ่นแปะ สอดทางช่องคลอด หรือว่าการใช้ยาคุม ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เห็นผลดีค่ะ แต่ว่ามีความเสี่ยงกระตุ้นทำให้เป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งเยื่อบุมดลูก
ทางเลือกที่ 2 นะคะ การทดแทนจากธรรมชาติ ในธรรมชาติมีอาหารกลุ่มไฟโตเอสโตรเจนที่มีคุณสมบัติพิเศษช่วยฟื้นฟูรังไข่ได้ ทดแทนฮอร์โมนทำให้อาการวัยทองดีขึ้น แต่ต้องเป็นไฟโตเอสโตรเจนที่มีคุณภาพใหม่สดเท่านั้น จึงจะช่วยอาการวัยทองได้จริงๆค่ะ ซึ่งการใช้ฮอร์โมนในรูปแบบสังเคราะห์ มักจะมีปริมาณฮอร์โมนสูง ใช้ไปนานๆ จะส่งผลทำให้มีความเสี่ยงในการกระตุ้นให้เกิดมะเร็งเต้านมและเยื่อบุมดลูกได้ ดังนั้นการจัดการปัญหาอาการวัยทองที่ได้จากธรรมชาติ จึงปลอดภัยและเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดค่ะ
ข้อดีของการทดแทนฮอร์โมนที่มาจากธรรมชาติคือ สารออกฤทธิ์เป็นสารอ่อนๆ ที่สามารถฟื้นฟูรังไข่ให้ร่างกายกลับมาสร้างฮอร์โมนได้เองดีขึ้น โดยที่ตัวมันไม่ใช่ฮอร์โมน
สำหรับใครนะคะที่ต้องการจัดการปัญหากับอาการวัยทอง แต่ไม่มีเวลาไปเลือกซื้อหรือว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนที่มีคุณภาพ ทางเรามีดีโตเฟนค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีคุณภาพใหม่สด ช่วยในเรื่องอาการวัยทองได้ดี ทางเราจัดหาไว้ให้แล้วค่ะ จิ้มเลยที่ตะกร้า